สวัสดีค่ะพี่ขวัญเคซี่ค่ะตอนนี้ค่ะแล้วก็มาอยู่กันในเกม Mini World Block Art ค่ะ เย้แล้ววันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับไม้จ้า
เย
เย้วันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมาเล่นกันใน
้
map แข่งจับปลานั่นเองค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าเราจะต้องตามหาเปลือกหอยนะคะ ให้ครบ หนึ่งพัน ชิ้นนั่นเองนะคะทุกคน แล้วก็อย่าชนนะคะ สิ่งกีดขวางนะทุกคนเพราะว่ามันอันตรายมากนะคะ ต่อไปเขาบอกว่าเจ้าพวกเนี้ยมีหน้าที่แตกต่างกันดังนี้ หนึ่ง ปลาฟ้านะคะ ก็จะมีเปลือกหอยสองชิ้นนะคะ ปลาชมพูมีเปลือกหอยสามชิ้นค่ะแล้วก็หมึกราชานะคะ จะเป็นตัวที่ก่อกวนเรานั่นเองนะคะ ทุกคนจะคอยพ่นน้ำหมึกใส่เรานะคะ เพื่อติดสตันนั่นเอง แล้วก็จะมีเฉาก๊วยชากังลาวทะเล <laughs> เดี๋ยวมีเฉาก๊วยชากังลาวทะเลด้วยอ่ะ
เฉาก๊วย
<laughs> เขาใจดีมากให้เปลือกหอยสิบชิ้นโดยการดูโฆษณานะ อ้าวเราดูไม่ได้เพราะว่าเราเล่นในคอมนะคะทุกคน แล้วก็ห้ามีปลาฉลามขาวนะคะ อย่าชนมันล่ะ ถ้าเกิดชนนะคะ หอยจะลดลงสิบชิ้นนั่นเองหกนะคะ ระเบิดทะเล อย่าชนนะคะ ทุกคนเพราะมันอันตรายมากนะคะ ถ้าเกิดชนปุ๊บอะเราจะเสียหอยนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้นค่ะ แล้วก็เจ็ดนะคะ มีกล่องสมบัติด้วยนะคะ ทุกคนจะช่วยสุ่มของนั่นเองนะคะ โอเค พร้อมหรือเปล่าวัยรุ่นไปะเริ่มเลยละกัน
ไม่พร้อม
พร้อมแล้ววัยรุ่น <laughs> พร้อมแล้ววัยรุ่นนะอุ้ย
บอกว่าไม่พร้อม เฮ้ย
เฮ้ยรอบนี้พี่เป็นปลาฉลามเหรอพี่หน้าตาน่ารักมากเลยอะ
ฮะ เดี๋ยวอะไรนะ
พี่ไม่ใช่ปลาฉลามแล้วพี่น่าจะเป็นปลาวาฬมากกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เป็นปลาเหรอ
หน้าตาพี่น่ารักมากใช่ไม้เป็นอะไร
ไหน
พี่เป็นปลามาหาพี่จี
เอ้ยทำไมพี่เป็นปลาวาฬนะทำไมผมเป็นเรือ
อ้า ววายไอเจ้าเรือโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้าวอ้าวอ้าวโอ้ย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 ปลาหมึกโอ้ยโอ้ยหูไอ้ไม้พี่ยังไม่ได้เก็บหอยเลยโอ้โหโดนลบเรื่อยๆเลยอะไรกันครับเนี่ย
ตีไปหาปลาหมึกตีไปหาปลาหมึก ตีไปหาปลาหมึก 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 ตีไปหาปลาหมึก
เออ
นี่กะขี้
ผมแตก
ว่ะ
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ ฆ่าเราได้แล้วเหรอโห
ไม่รู้ผมตีพี่จนตายเลยเมื่อกี้
แย่ว่ะไปแล้วพี่จัดการจับปลาก่อนดีกว่านะครับทุกคน อุ้ย
ไอ้ปลาขาวๆไอ้ปลาขาวๆนี่ก็ปลาฉลามเหรอ
ชนฉันสิใช่สีขาวคือปลาฉลามอุ้ยทุ่นระเบิดเขาบอกให้ชนชั้นสี่ว่ะลองไหมทุกคน
คือทุ่นระเบิดเหรอ
<laughs> มันคือทุ่นระเบิดอ้าวว้ายเจออีกแล้วอีปลาหมึกโอ๊ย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 มันเดินสลับทางกันอะโอ๊ยติดสตันเว้ยจะตายอีกรอบนึงแล้วนะโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันคือทุ่นระเบิดเหรอ สู้ๆนะพี่
โอ้ ไอ้ไว้ยา
สู้ๆ <laughs>
แย่ว่ะโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย
แล้วพี่จะไปอยู่อะไรแถวปลาหมึก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วก็เมื่อกี้มันหลบปลาฉลามไงก็เลยไปโดนน่ะโอ้โห
อ๋อ
ไปทุกคนเราจะต้องเก็บหอยให้ได้เยอะกว่าไม้นะ
อุ้ยมีกล่อง
เฮ้ยแถวนี้ปลาฉลามเพียบเลยอ่ะอุ้ยสวัสดีน้องปลา สวัสดีจ้า
อุ้ยโอ้โหกล้องมีของให้ด้วย
จริงเหรอ
ใช่ผมเปิดกล่องได้ไก่
อุ้ยโอเคเฮ้ยเจอเจอเจอเหมือนกันเจอเหมือนกันกล่องหนีกล่องสุ่ม
เอาไก่มากินเพิ่มความเร็ว
item นะครับทุกคน
พี่ขวัญได้เป็นปลาวาฬนะทำไมผมไม่ได้เป็นแค่เรือ
กล่องสุ่ม item ก็ไม่รู้สินะ <laughs> ขี้โกงอะไรอุ้ยปลาหมึกเราต้องหลบปลาหมึกไม่งั้นเดี๋ยวเราจะแตกปึ๊บไอ้โอ้ย
พี่ขวัญขี้โกง แล้ววิ่งไปชนระเบิด
ชน
เสียงระเบิดอย่างดัง
<laughs> ก็ หิวเว้ยหิวปลาแล้วไอ้ปลาไปยืนอยู่ใกล้ระเบิดเว้ย
นี่แน่ขโมย
เฮ้ยมีคนขโมยปลาต่อหน้าต่อตาเลยเก็บได้กี่หอยแล้วอ่ะเราอ่ะฮะ
ขโมย ขโมยแปดสิบเอ็ด
เราเก็บได้กี่หอยโอ้โหไวอ่ะพี่พูดจะได้แค่สี่สิบสามเองอ่ะโอ้โหต้องเก็บให้ได้หนึ่งพันเลยนะทุกคนมันจะเก็บได้หรอฮัลโหล
นี่อะไรอ่ะ โอ้ พี่เก็บได้เท่าไหร่นะ
ห้าสิบสอง
ทำไมพี่อ่อนจังอ่ะ
เอ้ยบอกพี่อ่อนได้ไงพี่เปิดกล่องหาตัวช่วยก่อนอ่ะได้ไก่ได้ไก่วิ่งเร็วไปครับผมจะวิ่งเร็วครับผมเป็นปลาฉลามว้าย
ของผมนี่แน่
เกือบชนแล้วเมื่อกี้เกือบชนอ้าว
ขโมย
เกือบชนแล้วเมื่อกี้ไปดีกว่าเฮ้ยเฮ้ย
ขโมย แล้วพี่วิ่งไปให้ปลาหมึกตีทำไมอยู่
เอ้า ไอปลาฉลามมันวิ่งมาดักหน้าฉันเว้ยโคตรแย่เลย โคตรแย่เลยจริง
อะไรพี่วะเนี่ย
ปลาฉลามแย่มากไปแล้วเก็บให้หมดนะทุกคนปลาแถวนี้โอ้ยทำไมปลามันน้อยจังอะทำไมปลาน้องปลาน้อยจัง
โอ้โอ้โอ้ฉลามอย่านะ
ฉลาม
ผมเก็บผมเก็บหมดแมปแล้วไงพี่ <laughs> ผมว่าน่าจะเป็นเพราะผมเก็บหมดแมปเพราะผมเก็บรัวๆเลยตอนเนี้ย
เออ โอ้โห แย่มากอะไอฉลามแม่งก็ขยันเดินมาชนน่ะอะไรก็ไม่รู้ว่าลดสิบตลอดแล้วเนี่ย
ใช่ผมยังไม่เคยโดนฉลามกัดเลยนะพี่จริง
อะไรเนี่ย ใช่เปล่าใช่เปล่า
จริงตั้งแต่เล่นมาเลยยังไม่เคยโดนฉลามแตะตัวแม้แต่สักทีเดียว
เฮ้ย เก่งเกินเอ้ยเกือบไปชนหางมันเองแล้วเมื่อกี้
ผมมา จุกจริง
อ่าจูคิงจูคิงว่าไงเรือขอให้เรือแตกดันดันดันได้ชนทุ่นระเบิด
เปิดของดีกว่า
<laughs> ดันได้ชนทุ่นระเบิดหน่อยดิ
อุ้ยได้ปลาดีโม่ปลาดีโม่ทำอะไรอ่ะอุ้ย
บานิโมทำอะไรได้อ่ะ
ปลาดีโม่เพิ่ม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 เปลือกหอยให้ตั้งสิบเนี่ย
โอ้
อู้แล้วเนี่ยแก้วน้ำอ่ะคืออะไรอ่ะ
ถือว่าดีอะเดะ ก็ถือว่าดีอะเดะ
อ๋อกินแล้วก็โดดสูงขึ้น ไม่
ว้ายสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ
ไม่กระโดดไปขนาด
ว้ายไอปลาฉลามแกจะมาตัดหน้าฉันอย่างนั้นเหรอ
นี
ไม่มีทางทำไมไม่เห็นกล่องเลยอ่ะไอ้ไม้เก็บไปหมดแล้วแน่เลยอ่ะทุกคนไม่มีกล่องเลยอ่ะ
่ อะไรผมไม่ได้เก็บแน่เกิดแล้วมันเพิ่งเกิดเนี่ย
ไม่มีกล่องเลย เอาเหรอ เนี่ยไม่เห็นนะพี่ไม่ได้กล่องว่านี่ไงได้แล้วได้กล่องแล้ว
มันเพิ่งเกิดตรงที่พี่วิ่งมาเมื่อกี้ผมได้กล่องแล้วเนี่ย
เปิดเลยละกันอุ้ยได้ไก่อีกแล้ว
จุกจุกจุก
กินเลยละกัน
จุก
ปุ้ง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 
จุกปลาหมึกจุกปลาหมึก โอ้ยโอ้ย
นี่แน่
โอ้ยโอ้ตกใจพี่ขวัญด้วยฉลาม
สวัสดี <laughs> ว้ายเราเองจะใครล่ะเราเองคนสวยหุ้ยว้ายไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ ผมไปแล้วค่ะ
อาจจะเล่นแบบเซียนๆแบบไม่ชนซะหน่อย
ผมไม่อยู่แถวนี้นะ ผมไม่อยู่แถวนี้ โอ้โห ทำไมปลาฉลามมันเยอะจังอะ
โห รู้สึกเหมือนเรายิ่งเก็บปลาเล็กๆเยอะปลาฉลามมันยิ่งเกิดเยอะป่ะพี่ใช่ป่ะผมว่านะ
อุ้ย อุ้ย ไม่รู้อ่ะ พี่ว่ามันก็เยอะมากเลยปลาฉลามอ่ะ
เพราะตอนแรกฉลามน้อยกว่านี้นะแล้วปลาเล็กๆก็คือแบบเยอะมากแต่ตอนนี้ฉลามเต็มบ่อไปหมดแล้ว
ไม่ ตอนนี้ไม้ได้หอยเท่าไหร่แล้วอ่ะ
สองร้อยกว่ากว่า
โอ้ย เยอะจังอ่ะ พี่เพิ่งจะได้แค่ร้อยนิดๆเองโอ๊ย
เข้าได้ ผมเก็บยับยับไงพี่ผมเก็บแบบยับยับ
เกือบชนแน่เมื่อกี้ เฮ้ยเรือเอ้ย
เฮ้ย
เกือบชนทุ่นระเบิด
<laughs>
อ้าว อ้าวชนเองเฉย อ้าว ไม่นะ ยี่สิบหอยของฉัน เฮ้ย หอยมันหายากจังเลยเหรอนะ
อุ้ย อุ้ยโดนฉลามกัดเลยมันว่ายมากัดอะไรเนี่ย
วายวาย โดนฉลามว่ายกัดไว้ ระวังเรือแตกนะ
พี่แล้วกล่องมัน กล่องมันบั๊ก
<laughs> ทำไมอะเก็บไม่ได้เหรอ
พี่มาดูดิ
ไม่ดูหรอกเสียเวลา
มันบั๊ก
มันบักยังไงอยู่
มันขึ้นไปอยู่ข้างบนเขาว่าเก็บไม่ได้
ตรงเขาไม่ใช่ตรงเราใช่ไหม
อุ้ยเราตีฉลามได้ตีฉลาม
<laughs> ตีฉลามเฉยอ้าว
เกะกะดีนะ
โอ๊ย มองผิด โอ้โห ชนทุ่นระเบิดอีกแล้วทุกคน
พี่ขวัญพี่เป็นอะไรกับทุ่นระเบิดก่อน
ชนบ่อยมากอ่ะ อ๋อ พี่เห็นแล้วกล่องมันบักอยู่ข้างบนเหรอเอ้ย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 
ใช่แล้วเราจะเก็บยังไงอะ
เอ้ย โดดไม่ถึงว่ะ
ไม่เป็นไรผมไปเก็บกล่องอื่นก็ได้ไอ้เจ๊
แย่ว่ะ ไม่เห็นมีเลย
ไก่อุ้ยนีโม่อีกแล้ว
อี เฮ้ยมันได้ของรัวๆเลยอ่ะ
มันจะไปมีได้ไงว่าผมเก็บหมดแล้ว โอ้พี่ได้แต่ไก่วิ่งเร็ว
ใช่อะดิ ไม่ได้ พี่ไม่ได้กล่องเลยเนี่ย
อือจะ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 
พี่ได้แต่กินปลาเล็กปลาน้อยไปเรื่อยๆนะ พี่ยังไม่ได้กล่องเหรอ อุ้ยกล่องก็ <laughs> อุ้ย
นั่นสิเขาน่าจะอ้า
อุ้ย โดนตัดหน้าแหละคุณผู้ชมแต่ผมก็ได้นะหนึ่งกล่องผมเปิดก่อน
พี่เบียร์กล่องที่อยู่บนเขาซะนะ
เอ้ย ผมได้ผลไม้น้ำอัดลม มันช่วยอะไรหรือมันช่วยอะไรหรือ
ช่วยกระโดดสูงเฉยๆพี่
เฮ้ย กระโดดสูงก็ไปเอากล่องนั้นได้ดิ
เออว่ะ
ไปแล้วนะอาคิ
ไม่นะ
อาคิ เฮ้ยเฮ้ยได้จริง
ได้เหรอ
ได้จริง
โอ้โห
โย
ได้จริง
ได้
เออว่ะทำไมผมไม่กินแล้วผมกระโดดไปวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โห เกือบโดนปลาหมึก เกือบโดนปลาหมึก ราชาปลาหมึกฆ่าแล้ว ไม่มีของแล้ว ไม่มีปลาเล็กเกิดแล้วว่ะ มันไม่มีปลาเลยอะ
ใช่ไหม ทำไมผมไม่เจออ้า
ปลาหายไปหมดอ้าย เปิดเลยละกันเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ขโมยเหรอขโมยเหรอ
อะไร อะไรฮะ เดี๋ยว ปลากัดนะ ปลากัดนะ หึ หึ
อะไร
หึ เจ้าเรือเดี๋ยวปลากัดง่าย ปลางับเลยนะ
จริงก็ตามผมมาดีนะจริงก็ตามผมมา
ไม่หรอก ฉันจะไปตามหาเปลือกหอยอันแสนหายาก อุ้ยมันมาเกิดที่เดิมอีกแล้วเหรอ
มันไม่มีแล้วอ่ะพี่
ไม่
ปลาเล็กมันไม่มีแล้วอ่ะ
เปิดกล่องแป๊บ เอ๊ะ หายไปแล้วเหรอ เฮ้ย ฉลาม
พี่เอาจริง
น้องอย่าวิ่งแบบนี้ ปลาเล็กหายไปไหนหมดแล้วครับเนี่ย
ปลาเล็กมันไม่เกิดแล้ว
เฮ้ย มันไม่เกิดได้ยังไง หรือว่าเราโตพอที่จะกินอย่างอื่นแล้วอ่ะ เออ มันไม่เกิดแล้วว่ะทุกคน ไม่
แล้วจะให้เก็บครบหนึ่งพัน
อยู่ไหนอะ
ยังไงเนี่ย มันไม่เกิดแล้ว
มีกล่องมีกล่องผมเปิดกล่องเปิดของ
อย่าบอกนะต้อง ต้องเปิดกล่องให้ปลานีโม่เพื่อให้ครบ หนึ่งพัน เนี่ย โอ้เกิน
<laughs> เอ้ยอุ้ยไม้ลองชนปลาสีขาวๆหน่อยสิว่ามันเก็บได้อะเป่า
ไหนว่าอย่าพี่อย่า มันคือปลาฉลามพี่อย่าโอ๊ย
มันเก็บได้อะเป่า
<chuckles>
<laughs> โดนอะไรเหรอ
โดนระเบิด
โดนทุ่นระเบิดเหรอเอ้ยทำไมตีทุ่นระเบิดได้ด้วยเหรอ
<laughs>
ขี้โกงขี้โกงว้าย
โอ๊ย
ว้าย
นี่แน่
โอ๊ยโอ๊ยไม่ปลอดภัยโอ๊ยไม่ปลอดภัยทุกคนไม่ปลอดภัยมีคนแกล้งอ่ะมีคนแกล้ง
<chuckles> ผมเอาขีปนาวุธมาหาพี่เอง <laughs> พี่ขวัญหาย
ไม่ปลอดภัยอ่ะ ไม่เห็นฉันหรอกคิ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 ก
เห็น ผมเห็นพี่อยู่ อย่านะ จะหนีไปไหน
ไหนปลา ไหนปลาปลาไม่เกิดเดี๋ยวมั่ว
ปลาไม่เกิดแล้ว
ปลาไม่เกิดเดี๋ยว
<laughs>
<laughs> โอ๊ย
นี่แน่
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอเอาอืมอืมอ้าย
นี่แน่
อ้ายเกือบโดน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 เมื่อกี้อ้ายโดนแล้วโดนแล้วเอาดิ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 
โอ๊ย โอ๊ย
เอาดิเอาดิเอาดิเอามาดิครับก็มาดิไม่เก็บแล้วหอยอะไรหรอกไม่เก็บแล้วใครเขาเก็บกันหอยอ่ะเขาเขามาฆ่ากันแล้ว
นี่แน่ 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 มันฆ่ากันตายด้วยเหรอพี่ มันไม่เสียเลือดเลยนะเนี่ย
มันไม่ตายมันไม่ตายแต่ว่ามันลดหอยไงตอนนี้หอยหมดแล้ว
โอ๊ย โอ๊ย
หอยฉันหมดแล้วหอยแกหมดยัง
ยัง
ฉันจะให้เปลือกหอยแกหมด
ไม่มีให้เก็บแล้วก็ต้องทำอย่างงี้มาผ่าน อุ๊ยมีกล่องเก็บกล่อง
ฉันจะให้เปลือกหอยแกหมดฉันจะให้เปลือกหอยแกหมดไอ้ไม้ฉันจะให้เปลือกหอยแกหมดนี่แหละนี่แหละ
โอ๊ย นี่แน่ <laughs> โอ๊ย
นี่แหละนี่แหละเออโดนทุ่นระเบิดไปนี่แหละ
โอ๊ย โอ๊ย
นี่แหละ
โหม่งระเบิด
นี่แหละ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 เออหมดแล้วหมดแล้ว
โอ๊ยนี่ไง โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
เย้ทุกคน
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
เราแม่งโคตรเก่งเลยว่ะโอ๊ยเราไปจัดการไอ้ตัวนี้ดิไปฆ่ามันได้ป่าวะ
นี่ไง อ <chuckles> พี่ขวัญ
โอ๊ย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 แกเอาขี่มานาวุธมาหาฉันเหรอ
พี่ขวัญ <laughs>
อ้าวฉันตาย
โอ๊ย โอ๊ยมันหันมาหาผม โอ๊ย โอ๊ย
นี่แหละนี่แหละเดี๋ยวนะตายไปซะตายไปซะตายไปซะเจ้าเรือแกจะโดนคาเค้นแกจะโดนคาเค้นฆ่าตาย
โอ๊ย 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 โอ๊ยโอ๊ย
นี่แหละเฮ้ยไม้ตาย
โอ้
เฮ้ยทุกคนทำไมด่านนี้มันปั่นจังอะ <laughs> ปั่นเกินมันไม่เกิดแล้วจริงๆอะเนี่ยตัวเล็กๆอะโอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับแบบแข่งจับปลานั่นเองนะคะก็คือบอกไว้เลยว่ามันไม่ถึงแน่นอนหนึ่งพันนะปลาหาย <laughs> นั่นแหละทุกคนก็ถือว่ามารีวิวแมปให้ดูแล้วกันนะคะก็เล่นกับเพื่อนก็สนุกดีนะทุกคนไปแกล้งเพื่อนได้นะ
โอ๊ย
<laughs> โอเคค่ะถ้าน้องชอบเกม Mini World นะคะก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันได้ที่ App Store แล้วก็ Google Play นั่นเองนะคะวันนี้พี่ขวัญก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
เย้